สวัสดีค่ะทุกคน
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair.
128.20 เซน
Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own.
ก็ Welcome สู่ another vlog นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะทุกคน เรานะคะ Giftie ชื่อกิฟนะคะ อาศัยอยู่ที่ Sydney นะคะ ประเทศ Australia นะ ก็ วิ่ง <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังจะออกไปกินซูชิในวันหยุดกันนะ เจอร้านหนึ่งแถวแถวแชทวูดดูมันน่ากินดีนะทุกคนเห็นมีอูนิ มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ราคาจะแรงอะไรแค่ไหนยังไงบ้างนะ นี่ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยกินอูนิเลยนะ เคยชิมนิดนึงดีตอนนั้น แต่มันก็เป็นแบบเหมือนเศษเสี้ยวเล็กๆอ่ะ คุณชายมาแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราไปกินซูชิกันนะคะ What did you get?
Vitamins.
Let's go sushi. Do you think
Banana cup.
we gonna spend how much?
150.
150?
160.
I think 180.
Let's go.
Let's go.
랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌 리듬이 돼, 모든 것을 다.
เอาเลยไหม
อืม อยู่นี่ Not first.
บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ารสชาติมันเรียกว่าอะไร จานต่อไปจ้า แซลมอนซาซิมิ ราคาวันนี้ 128.20 เซนต์
Opening
อิ่ม มาก
for all the menu.
กินไปกี่อย่างเนี่ย ไม่เยอะเนาะ ตุงตุงอิ่มไหมคะ
อิ่มครับ
อิ่มมากไหมคะ
อิ่มมากมากมากครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Ground of Alexandria อีกแล้วนะทุกคน เป็นคาเฟ่ที่มาซ้ำหลายรอบมาก เพราะว่าเขามีธีมใหม่อีกแล้วนะทุกคน วันนี้หยุดก็เลยมาตั้งแต่ก็ไม่เช้ามากหรอกตอนนี้ประมาณ 9 โมง คนก็เยอะแล้วนะ เป็นแบบมาเป็น Family อะไรอย่างนี้ เพราะเขามีถ่ายรูปกับซานต้าด้วย และข้างในเขาก็แต่งเป็นธีมคริสต์มาสและมาเร็วไหมคริสต์มาส ก็เดี๋ยวเราขอนั่งกินกาแฟก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศข้างในของธีมคริสต์มาสปีนี้กันนะจ๊ะ 2025 ค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ใครเพื่อนๆ
เพื่อนๆ
Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more. Please won't you make it stop?
Snow is piled 5 feet high. Dog ate the pecan pie. Hurry up, store-bought is fine. Christmas time again.
They say it's so pretty that time in New York City. I say cold and gritty, packed in like sardines.
Got a flat on the interstate. Mama warned me don't be late. Pretty please.
โทรหาใคร Call to who?
ฮัลโหล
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 เข็นชนะ
ฮัลโหลใครอะไรครับ
Call ambulance ปะ
ฮัลโหล
น่าจะต้องเรียกรถพยาบาลและอาการนี้ นั่งลง เออ
Uncle Eddie's new friend Jane.
Sister's back with what's his name.
All together once again.
ทุกคนถ้าจะมาก็ควรจะมาตอนที่มันแบบเช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าคนจะเยอะมาก
โอ้
และที่นี่ก็คือ dog friendly นะ เอาหมามาได้
ไปไหน
ไปอินข้างใน
Then once a year is plenty.
Laughter bouncing off the wall.
Hear the cackle down the hall. Too loud to think at all. Christmas time again.
Here come the holidays, so
Save up a whole month's pay and
spend it on a one-night stay with a view of Rockefeller. Bracing for the icy weather.
Bake the cookies, knit the sweater. Stand in line, wait forever. Christmas time again.
ยังไงบ้าง
If December's got you down, take the time and look around. You will find there's love abound. Christmas time again. Hear the jolly jingle sound. Christmas time again.
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปต่อกันที่ <laughs> ต้นถนนต้นจาการันดาสนะทุกคน ต้นจาการันดาสก็คือต้นไม้สีม่วงที่กำลังแบบว่าเบ่งบานใน ช่วงนี้นะ
Stay to the left to Wyndham Street.
ทุกคนเป็นช่วงประมาณปลายตุลาจนถึงแบบต้นพฤศจิกาที่ Australia นะ แต่ว่า เราก็รู้สึกนิดนึงนะว่าปีนี้มันค่อนข้างบานเร็วอยู่อาจจะเพราะอากาศช่วงนี้มันสวิงสวิงบ่อยๆนะ
In 1.9 kilometers,
เดี๋ยวก็ ร้อนบางวัน
turn left on Cleveland Street.
อย่างเมื่อวานนะเมื่อวานร้อนมากร้อนแบบ ร้อนอะร้อนมากๆมากๆเลย Yesterday hot ไหม babe
Hot with strong wind.
มันแบบเป็นแบบลม heat อะลมเหมือนอยู่ทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไปทะเลทรายรู้ได้ไง <laughs> แต่มันเป็นลมแบบนั้นจริงๆ แต่ช่วงเนี้ย มันไอก็เลยคิดว่ามันอาจจะทำให้ต้นไม้มันบานแบบแปลกๆหรือเปล่า อันนี้ต้นแถบนี้ก็มีเต็มไปหมดเลยทุกคน สวยนะ แต่มันจะแตกต่างจากซากุระนิดนึงตรงที่ว่ามันเขาเรียกว่ายังไงอะ อาจจะต้นมันใหญ่หรือเปล่าต้นมันสูงหรือเปล่า แล้วมันไม่ได้แบบว่า เยอะ เยอะแบบที่ว่า เป็นแถบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ฮอตฮิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เดาเอา เออแต่เยอะเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมมันหลอมแหลมแล้ว อันนึงเขียวอันนึงม่วงอะไรอย่างเงี้ย ใบมันเหมือนใบมันออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันเลยดูแบบว่า ไม่อลังการหรือ เปล่า
You think?
ไม่ just stay here long line and I think and can't go that way ก็เดี๋ยวลองไปดูแถบฝั่งที่เขาเป็นที่ยอดฮิตในการดูต้นจาการันดากันว่าเป็นยังไง แต่ไม่รู้จะมีที่จอดรถหรือเปล่านะ ต้องลุ้นๆกันทุกคน go
ไปนะนะครับ
อ๋อ
Not sure if I can. I can. Easy.
เยอะไหมคน เยอะแบบไม่ได้ล้อเล่น คนเยอะมาก เบบ
อืม
คนเยอะไหม
คนเยอะครับ So peak time, peak day gonna be much more than
เสาร์ weekend นะ
อ่า
หิวยัง
หิวครับ
กินอะไรกันดีคะ
กิน อร่อย
อร่อย เดี๋ยว we go down แป๊บนึง
You and me, just a walk in the park where the world fades and we're leaving our marks. They try to hold me down, tear me apart, but with you, baby, nothing seems so hard. They said I never make it, that I lose my spark, but your love's my compass guiding me through the dark. Stumble and trip, yeah, I made a mess, but with you, every day's a bless. Every step we take, we're turning the page. With you, I'm out of my cage, feeling all the rage. Men used to talk, but now they stay quiet. 'Cause with you, I don't need to start a riot. You inspire me to dream, reach for the sky. No more limits, no asking why. In a world so cold, you light up the spark. With you, baby, it's just a walk in the park. Just a walk in the park. Just a walk in the park. Like a picnic in the sun, let's make a mark. Like a walk in the park. I'm not your trophy, I'm not your prize, but with you, baby, I see through the lies. You don't try to change me, you let me be, and that's the kind of love that sets me free.
บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน บรรยากาศที่เต็มไปด้วยเอเชีย เอเชียมาถ่ายรูป
คนจีนนะ
มีแบบคนจีน คนเกาหลี
I met some
แล้วก็คนไทย
คน
มีคนไทยได้ยินเสียงคนไทย ซึ่งคนไทยไม่ได้มีแค่ฉัน
ไม่อยู่ฝรั่งนะ
ฝรั่งไม่มี
อ่าแต่
ฝรั่ง
ไม่มีฝรั่ง
อยู่ในบ้าน inside the house
Watching us like we are
ฝรั่งคือเจ้าของบ้านที่อยู่ตามริมถนนนี้ทุกคน แต่จริงๆอ่ะถามว่ามันโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการไหม ก็ไม่ได้ขนาดเท่าซากุระหรือพดกดที่เกาหลีอะนะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนใกล้เมืองไง แล้วมาแถบนี้ก็มีสวนแล้วก็ริมน้ำอันเนี้ยแหละคิดว่าสวยเลย แทนแทนมีคาเฟ่นะ เขามีคาเฟ่ตรงนี้ Eat one more time ไหมเบบ Coffee <laughs>
Coffee? เอาไหม Can you?
เออโอ้ยหนาว อะ <laughs> ลมแรงอ่ะหนาว
좋아?
เออ조금 춥다 วิวสวยตรงนี้วิวสวยมาก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบู ที่แบบอยากมามานานมาก แต่ว่าไม่ได้มาสักทีเพราะว่ามันแพง <laughs> แต่วันนี้นะคะมาแล้วค่ะ ได้มาแล้ว ซึ่งเห็นบิลตอนนี้นะ สั่งไปแล้วมันก็จะเห็นราคาใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 240 เหรียญแล้วทุกคนก็คือประมาณ 5,000 เดี๋ยวมาดูกันว่าชาบูแบบไฮโซไฮโซของที่นี่จะเป็นอย่างไรนะเข้ามาเสิร์ฟแหละ ที่สั่งมานะทุกคนก็จะมีเป็น A5 เนื้อ A5 แล้วก็มี A4 A4 A5 ที่จะเป็นการกิน A5 ครั้งแรก <laughs> ในชีวิต นุ่มมาก How?
โอ้
Do you understand A5?
Yes, A5 A 5 6 1 2 3 4 5 5 A5 ครับ
ขอ มีแต่ข้าว โอ้ เข้าใจของแพงแล้วทำไมต้องหาเงินกิน
ตัดภาพมาวันเสาร์ค่ะ เราอยู่กันที่ตลาดหัวมุมค่ะเพื่อนๆ เรียกว่าอะไรครัวตลาดหัวมุมนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่เพิ่งเปิดโซนใหม่ได้ไม่นานนะ คือเขาอ่ะมีร้านเล็กๆอยู่ร้านนึงแล้วที่ขายแบบกล้วยทอดแมลงทอดก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยชื่อดังมากคนชอบมากนะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดโซนใหญ่ขึ้นนะคะ ร้านข้างๆติดกันเลยนะ เป็นร้านขายอาหารอีสาน แล้วก็มีอาหารตักของทอดพวกเนื้อหมูทอดปลาทอดตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เรามาเนี่ย ร้านเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะ ของก็ยังเสร็จไม่หมดนะคะ จานแรกที่มาแน่นอนค่ะ ตำมั่วค่ะ ปูปลาร้านะทุกคน ก็คือพาสามีมาจกส้มตำค่ะวันนี้ สีสันหน้าตาน่ากินนะคะ ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแอบลุ้นเหมือนกันนะ และต่อมาเนี่ยค่ะก็คือเนื้อลวกจิ้มทุกคน เนื้อตุ๋นนะ และอีกจานหนึ่งที่สั่งมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคน ร้านนี้เขาดังก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วเนาะ ก็อย่างที่เห็นเลยน่ากินรสชาติซุปก็คือนัวนะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มเลยนะคะ ให้คุณชายเขาปรุงค่ะ เขาบอกว่าเขาจะปรุงเผ็ดๆ นั่นคือเผ็ดของนางแล้วพริกเท่านั้นแหละ นี่ก็ถือว่าเป็นการที่ พัฒนากว่าเมื่อก่อนนะคะ เริ่มมีใส่น้ำส้ม มีใส่แบบนู่นนั่นนี่นะทุกคน หลังจากที่ลองสอนให้ใส่น้ำส้ม นางรู้สึกติดใจในการใส่น้ำส้มลงไปในก๋วยเตี๋ยวนะคะ และของเด็ดในก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็เลยกากหมูทุกคน กากหมูทอดอันนี้อร่อยมาก ต้องใส่นะ ต้องสั่งเพิ่มมานะคะทุกคน
จิกกี้เน่
찌기네. 맛있어.
จะยองจะ ลองส้มตำปูปลาร้าแล้วนะ
Already had it.
You dip with the sticky rice นะ Small one ก็ได้
กินส้มตำด้วย ตะเกียบเนาะ แล้วก็โอเค เหมือนกิน เป็นไง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไหม Too chili
Good. Oh, good.
แต่ยังไม่เคยกินนะอะไรพวกนี้ เดี๋ยวให้นางลองครั้งแรก นี่มันคืออะไรเนี่ยมะระหรือเปล่าอ่ะ you try.
Can you eat seed too? Can you eat the whole? 이거 seed 괜찮아?
อ่ะ try, I don't know.
Skin 괜찮아?
อ่ะ <laughs> Bitter ไหม เออ <laughs> Don't eat, don't eat. ปิดท้ายกันที่ร้านโยชินะคะ เป็นร้าน Frozen Yogurt นะเพื่อนๆ ก็คือเป็นขนมหวานที่ค่อนข้าง in trend แล้วก็ค่อนข้างฮิตมากในออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะร้านนี้นะร้านโยชิจริงๆก็มียี่ห้ออื่นอีกนะคะ แต่ยี่ห้อนี้เราเห็นคนแน่นตลอดเวลาเลย ซึ่งเรามากินเป็นครั้งแรกทุกคน ปกติเคยกินยี่ห้ออื่นนะ เพราะยี่ห้อเนี้ยมันคนเยอะนะ แล้วก็ไม่ได้กินบ่อย แต่วันนี้แบบอยากลองกินดูซะหน่อยว่าอาหารขนมที่มัน in trend ในนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ คือมันก็เหมือนกันแหละทุกคน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอาจจะเป็นด้วยรูปลักษณ์มั้งร้านนี้เขาจะดูมีความแบบว่าตกแต่งมินิมอลหรือเปล่า คนก็ค่อนข้างชอบนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะ วันนี้เราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ week นี้ก็เป็น week ที่แบบได้เที่ยวฉ่ำมาก เพราะว่าสามีกลับมามีเวลานะคะ แล้วก็มีคนไป entertain ด้วยกัน ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึงตอนจบนะ ใครชอบชีวิตในต่างแดนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ